มะม่วงในวางกับพื้นนั่นน่ะ
น้ำปลา
ตัดขาดเลย
แสบแห้งอ่ะ
โอ้ หวานนะครับอืมเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมแม่งวัน
ตะขาดเลยคำใหญ่ๆเอาไปเลย
แมงวัน
แมงวัน
<laughs> เอาเลยโอ้
โอ้ลูกน้องคนหลายว่ะ
โอ้คำเดียวรู้เรื่อง เป็นจังไหน อร่อยเออเยี่ยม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 
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาให้มันหมดหน่วยเลย
ก็ซอยกันทำมาหากินดีนะวะ
อ่า
อันนี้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 ที่ที่แซ่บที่แซ่บ
เออ เอาตักห้อยตักห้อยตักห้อย
แต่ว่าห้วย
อืมเออสองลูกเลยป่ะนี่มะม่วงหาวกับมะม่วงดิบอ้าวเอาเข้าไปโอ้ โอ้สุดยอดสุดยอด อืม
เปรี้ยววะเปรี้ยววะ
สวย
ไอ้หนาเปรี้ยวในที่น่ะมันเปรี้ยวไหม
โอ้ยโคตรไม่เปรี้ยวเลย
เปรี้ยว เอ้ยไอ้หนาเปรี้ยวนะ ไอ้หนาเปรี้ยวนะ
เอา สงสัยถ้วยนี่บ่พอต้องไปเฮ็ดมาแม่น้ำจิ้มน่ะ
หน้าหน้ามันต้องเปรี้ยวเลย
เออมัน โอ้
เปรี้ยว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 
อืม เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยววะมะม่วงมันนี่หว่า มันกินมะม่วงมันมันบอกเปรี้ยว
ไหนนะมีนะ
เอาเอาคำใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆเลย อ้าวผู้ใดเมาแดดมากินเด้อนี่เด้อบุกม่วงจิ้มเนี่ย บ่ต้องอีหยังมากมาย
ม่วงอย่างเดียว
อ่ามะม่วงอย่างเดียวอืมขี้แตกแข็งหมดแล้ว
เอากล้วยมาเด็ดกล้วยยิบมาจำกล้วย
<laughs>
ไป
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเลยกินกล้วยเหรอ
อ่าซ้ำคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวคนกินสิขี้แตกก่อน เดี๋ยวสิมาทายมึงใหม่อีกมื้อแรกนี่เหลืออยู่สามเนื้อมันสิซับให้เรียบเลยล่ะนี่
จะขี่